คุณกำลังฟัง PodmassPodcast
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ต้อนรับเข้าสู่รายการ ย้อนตำนานศิลปินไทย รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกเรื่องราวของเหล่าศิลปินผู้เป็นตำนาน และสร้างสีสันให้กับวงการเพลงไทยมาอย่างยาวนาน และในตอนแรกของรายการนี้ เราจะพาไปพูดคุยถึงศิลปินที่เรียกได้ว่า เป็นซูเปอร์สตาร์ตลอดกาล เป็นศิลปินชายคนแรก ที่มียอดขายอัลบั้มทะลุหลักล้านตลับถึง เจ็ด ชุดด้วยกัน และเป็นเจ้าของสถิติอีกมากมาย ถ้าพูดถึงชื่อพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์แล้ว เชื่อว่าไม่มีคนไทยคนไหนที่ไม่รู้จักอย่างแน่นอนครับ พี่เบิร์ดเริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิง จากการเป็นนักแสดงก่อนนะครับ ก่อนที่จะได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และปล่อยอัลบั้มแรกอย่าง หาดทราย สายลม สองเรา ที่ทำให้เพลงด้วยรักและผูกพัน และเพลงอื่นๆ กลายเป็นเพลงฮิตติดหูคนทั้งประเทศ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของตำนานซูเปอร์สตาร์ ความสำเร็จของพี่เบิร์ดไม่ได้หยุดอยู่แค่อัลบั้มแรกเท่านั้นนะครับ อัลบั้มสบายๆ ที่มียอดขายถล่มทลาย แต่ไม่ถึงหลักล้านตลับ และยังมีอัลบั้มต่อมาอย่างรับขวัญวันใหม่ โดยมีเพลงเด่นคือ มันคอยดูแลและรักษาดวงใจ และขอบใจจริงๆ เป็นต้น ต่อด้วยอัลบั้มสคส โดยมีเพลงเด่น เช่น จับมือกันไว้ และที่สำคัญที่สุดก็คือ อัลบั้มบูมเมอแรง ที่สร้างสถิติยอดขายที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์วงการเพลงไทย อยู่ที่ สอง ล้านตลับ และตามมาด้วยอัลบั้มพริกขี้หนู ที่ทำยอดขายรวมมากกว่า สามจุดห้า ล้านตลับ อัลบั้มทอธง ที่มียอดขายเกิน หนึ่ง ล้านตลับ อัลบั้มธงชัยเซอร์วิส ที่มียอดขายเกิน หนึ่ง ล้านตลับ อัลบั้มตู้เพลงสามัญประจำบ้าน ที่มียอดขายเกิน หนึ่ง ล้านตลับ อัลบั้มสมายคลับ ที่มียอดขายเกิน หนึ่ง ล้านตลับ และอัลบั้มรับแขก ที่มียอดขายมากที่สุดเกิน ห้า ล้านตลับเช่นกันครับ และยังมีอัลบั้มอื่นๆอีกมากมาย เช่น Volume วัน ธงชัยวิลเลจ ซิมพลีเบิร์ด และเบิร์ดอาสาสนุกครับ บทเพลงของพี่เบิร์ดสะท้อนถึงชีวิตในแง่มุมต่างๆ ทั้งความรัก ความอบอุ่น และความสนุกสนาน และไม่ใช่แค่เพลงเท่านั้นนะครับ คอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดแต่ละครั้งก็เป็นที่กล่าวขานถึงความอลังการ ทั้งโปรดักชั่น การแสดง และการสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนใคร ที่สำคัญที่สุดคือ ทุกครั้งที่พี่เบิร์ดขึ้นแสดง ก็จะมีรอยยิ้ม และพลังงานบวกส่งไปถึงแฟนเพลงเสมอ และนอกจากความสามารถที่รอบด้านแล้ว สิ่งที่ทำให้พี่เบิร์ดเป็นที่รักของคนไทยมาอย่างยาวนาน ก็คือทัศนคติที่มองโลกในแง่บวก ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความจริงใจที่มีต่อแฟนเพลงทุกคน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน พี่เบิร์ดก็ยังคงเป็นพี่เบิร์ดที่เต็มไปด้วยพลังงานและความสุข จากนักแสดงสู่ซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทย พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์คือบทพิสูจน์ว่าความสามารถและความมุ่งมั่นสามารถพาเราไปสู่ความสำเร็จสูงสุดได้ และแน่นอนว่าชื่อของพี่เบิร์ดนั้นจะยังคงเป็นตำนานที่ตราตรึงอยู่ในใจคนไทยไปอีกนานเท่านานครับ สำหรับตอนหน้าของรายการย้อนตำนานศิลปินไทย เราจะพาไปย้อนรอยศิลปินคนไหนอีกบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ